ท่านทายกงึดงึดหรือนึกครับ
นึกครับ
งองู
นอสะอึ
นอนึกท่านทายกนึก
ครับ
ท่านทายกนึกอยู่กับหลวงปู่สายนี่ สมัยอายุกี่ปีแล้วครับ
อายุ25 ปีมั้ง 25 ปีตั้งแต่บวชเณรนะ
25 ปีก็ บวชเณรก็อยู่กับหลวงพ่อสายเราเลย
ครับ ครับ
หลวงพ่อสายเพิ่นก็อยู่วัดนี้ตลอด
อยู่วัดนี้ตลอด
อ๋อ
แต่ก่อนเขาไปประเทศเขากำลังผิดกันนะอยู่ไปประเทศกัมพูชานะตอนเขาสงครามนะ
ครับ
ไปอยู่นั่นแล้วเขาว่าหลวงปู่ทำไมไม่กลับ เฮ้ยกลับไม่ได้แล้วเขากำลัง เขา สงครามกันนะ
ครับ
สงครามเขามีแต่ระเบิดมีอย่างเต็มทั่วเลยเขาว่าโว้ยมีแต่ขี้ดิน หน้าตาเนี่ย
เพิ่นโดนระเบิดครับ
ไม่โดนแต่แล้วเขายิงมานะมันแต่มันไอ้พวกดินเนี่ยมัน คนใส่นะ
อ๋อท่านทายกนึกอยู่ด้วยเลยตอนนั้น
เขาไม่ได้อยู่ผมอยู่นี่แหละผมโทร
แต่เพิ่นเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟัง
อ๋อ
เขาลงมา
เขายิงเพิ่นแต่มันไม่โดน
ครับยิงแล้วพวกระเบิดพวกอะไรเนี่ยคือไม่โดน
อ๋อมีแต่ควันมีแต่ฝุ่นมาโดนเพิ่น
ครับโดนเต็มที่เลย
อ๋อ เพิ่น
ตั้งแต่หลวงปู่สาย
แล้วเพิ่นอยู่กับหลวงปู่สวงมาตลอดเลย
หลวงปู่สวงมาประจำ
มาประจำ
เคยนอนก็นอนด้วยกันกับหลวงปู่สายหลวงปู่สวง
อ๋อ
<laughs>
เพิ่นเดินบนน้ำด้วยกันเลยบ่ครับทั้งหลวงปู่สวงหลวงปู่สายนี่
ไม่เคยเดินด้วยกันเลยแต่ ที่มาเลยมา นอนกับหลวงปู่สาย
อ๋อมานอนกับหลวงปู่สายอ๋อ
แล้วมา
ท่านทายกนึกนี่เคยเดินไปกับหลวงปู่สายไปเขมรไปอะไรไหม
ไปครับ
ไปด้วยกันเนาะสมัยอายุ10
ตั้งแต่อายุตอนนั้น
25 ปี
หลวงปู่เนี่ยแถวไว้พระภูเขาเนี่ยเขาจะเดินเขาเมตตามหานิยมแถวภูเขาเนี่ย ไปถึงจันทราชนะไปหมดแล้วหลวงปู่
อ๋อ
แต่ก่อนสมัยก่อนนั้น ไปภูเขาไหนก็ เขาจุน ไอ้เนี่ยนะเขาเรียกอะไรล่ะ
โจร
เขาแต่ภูเขาในดีๆนะเขามีความรู้สึกเนี่ยเขาก็ไปเลยไปหาของดีนะ
อ๋อ อ๋อหลวงปู่สายเราจะไปหาเลย
ไป แถวภูเขานั่งดีพนมพระวิหารเนี่ยไปถึงนู่นจันตราดเนี่ยเขาไปที่
อ๋อ
เวลากลับมาเนี่ยเราแต่ก่อนเขา
เข้าไปหาอาจารย์ดีๆบ่ครับ เพิ่นไปหา
มี แถวเขมรเขาก็มี
เพิ่นเข้าไปหาหมดเลย
เอามาหาหมด
อ๋อ
เสด็จสังฆราชอยู่เขมรเขาก็รู้หมดแล้วหลวงปู่ เวลาไปมานั่นสามคันรถนะเขาก็ หลวงปู่นั่งไกลนั่นเขาว่าหลวงปู่สายขึ้นมานั่งด้วยกัน <laughs> เขาเรียกแล้วไง
อ๋อ อ๋อ แล้วหลวงปู่สายนี่เสกช้างเสกอะไรให้ท่านทายกนึกดูป่ะครับ
ดูครับ
เป็นยังไงครับ
แต่ก่อนเขา
เล่าให้ฟังหน่อย
ไอ้แต่ก่อนเนี่ยเขาไอ้หินสำเนียงมันไม่ได้แล้ว
หิน
เขาเป่านั่น เขาเสกเนี่ยแตกเลยแหละ
มันละเอียดเลยบ่หรือว่ายังไงมันแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยบ่
มันแตกเป็นชิ้นใหญ่เลย
อ๋อมันแตกครึ่งหนึ่งเลย
ผมติดนี่พระนี่ใหม่ๆเนี่ยเขาไม่รู้หรอกแต่ผม
เขาไม่รู้แต่ท่านเห็น
เห็น <laughs> ผมเคยเขาเคยเห็นให้ดูนะ
อยู่เฮ็ดอยู่ไหนให้ดูครับทำ
อยู่ในวัดเก่าวันนั้น
อยู่ในวัดเก่าเพิ่นเขาเรียกมาดูเลย
ครับ ฮะ
เพิ่นเรียก
เฮ้ยเขาเรียกนั่งสองคนยังเสียเลย
ครับ
มึงอย่าดูนะ ตบเนี่ยแตกคนละข้างเลย แต่ก่อนเนี่ยทำเสื้อก็เป็นนะ
ทำเสือยังไงครับ
ทำให้เป็นรูปเสื้อนะ
เป็นตัวเพิ่นเป็นเสือ
ครับแต่ไอ้ต้องทำแบบนั้นเนี่ยต้องเอาไม้ประคันเอาไว้นะ
ไม้อะไรครับ
ไม้ประคันเนี่ยประคันหาบข้าวนะ ไม้คันนะรู้ไหม
เอาไปคั่นตรงไหนครับ
ไม้ประคันเวลาเอามาทำเสื้อเสร็จแล้วเขาก็ ไปบีบกับมันหายไปนะให้หาย
อ๋อเสกไม้เป็นเสือ
<laughs>
อ้าวบ่ครับ
แต่ก่อนเขาเนี่ยเราเขา ไม่เคยทำอะไรให้เขาเด็กๆตัวอย่างให้ดูเขาแต่ก่อนเขาเรียนมาเขาต้องทำให้ดูเขาได้นะ
อ๋อลองวิชา
ลองวิชาดู
แล้วที่ว่า เสกเอาไม้ประคั่นนี่ไม้อะไรครับเขาเรียกไม้อะไร
ไอ้ไม้
ไม้หาบบ่
ไฟนะไม้หาบเนี่ยแหละ
ไม้หาบไม้หาบหาบแม่ค้านี่
ไม้หาบ
เพิ่นเอามาวางไว้เอาวางแล้วก็เสกยังไงครับ
ขาย เสกไอ้ให้เสือเจ้าของเขาเป็นเสือนะ
เพิ่นหยิบ เพิ่นเอามือจับเลยบ่หรือว่ายังไงท่านทายกเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เขาเวลาปัดนี่เสร็จก็เขาก็ปลุกมาแล้วออกมาก็เขาเป็นเสือแล้วรูปเป็นเสือ
หลวงปู่กลายเป็นเสือบ่หรือว่าไม้เป็นเสือ
ก็หลวงปู่ล่ะเป็นเขาก็ทำให้เป็นดู
หลวงปู่เป็นเสือเลย ก็กลายเป็นหน้าเสือเป็นตัวเสือเลย
ให้ ตัวเสือเลยเวลานี้ปั๊บเอาไม้คันมา ติด ยังเสียก็หายไป
อ๋อต้องเอาไม้มาติดตัวเอง
<laughs> เขาคิด
อ๋อ
แต่ก่อนสมัยก่อนเอาเกียนสมัยเกียนแต่ก่อนเอาเกียนละไปรดน้ำรดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเอาตะเกียนหมด
ครับ
ไอ้พวกที่ปอบมันเยอะแต่แถวนั้นนะไป เขาเอาออกหมดแล้วนั่นพวกอันนั้นเขาไม่กลัวแล้วพวกที่เขาอันนั้นนะ
เพิ่นทำยังไงครับ
เป่าแล้ว
เป่า
แต่ก่อนเขา ใช้นั่งบรรลือนั่งก็มีได้ใส่ทองใส่อะไรนะ ตะปูนั้นจะกินยาเสก
เสกของเข้าท้อง
เวลาเสก เขา ทึกของเขาเนี่ยเวลาหลวงปู่ไปเสกกระถามนต์ให้กินน้ำกินเนื้อก็ออกมาเลย
อ๋อ
นั่งก็มีอะไรแค่นี้
อะไรครับ
นั่งออกเขาบรรลือนั่งอยู่ในท้องนะแต่ก่อนนะ
หนังงัวหนังควายนี่บ่
แล้วแต่
ตะปูก็มีบ่
ไม่มีแต่ปู
ท่านทายกนึกเห็น
เห็นอยู่ประเทศให้น้ำกินนี่ต้องให้แล้วพวกนั้นก็เป็นแบบนั้นหลวงปู่เคยทำให้
อ๋อเพิ่นให้น้ำกิน
ครับ
อ๋อครับ
เขาบาลีเขามันดี
แล้วเพิ่นเอาผ้ามาพับเสกจริงๆบ่ท่านทายก
ไหน
ที่เสกผ้าเสกอะไรนะ
เสก
เสกเป็นยังไงครับผ้าพับนี่เป็นยังไง
เขา เสกไปในความรู้สึกว่าแต่เขาได้ผ้าตัวนี้ใส่ตัวนั้นใส่นั้นเขามันดีนะเวลาเขาเฮ็ดมนต์คาถาเขาเขียนเอาไว้อยู่ในหนังสือนะ
ไม่ที่เพิ่นเสกเป็นช้าง ท่านทายกเคยเห็นไหม
ไม่ช้างไม่เคยเห็น
อ๋อเคยเห็นแต่เสกเป็นเสือ
เสือไอ้ตีอันนี้ตบหินตบอะไรเป็น
ตบหินแตก อ๋อครับ
เวลาพกปลาพกอะไรเนี่ยเอาเสียบไอ้พวกไอ้น้ำแค่นี้เขาตีไอ้ฟัน ปลาก็มีแล้วนะ
อะไรนะครับ
ปลานะ
ปลา
ปลาตัวใหญ่ๆนะ
ปลา
ปลาคอปลาอะไรตัวใหญ่ๆ1
เออ
กิโล 2 กิโล
ครับ
เวลาเอาไอ้ น้ำยาเนี่ยเขาไปเสียบปากเนี่ยเอาฟันลองดูไม่ขาดหรอก
เอาน้ำยาอะไรครับ
ฮะ
เอาน้ำยาอะไรไปเสียบปาก
เขา ยาแบบไหนนอนเลย
ว่านบ่
ว่านนะ
อ๋อเพิ่นเอาว่านไปใส่ปากปลา
ว่าน มาใส่ปากปลานะวันนี้
หลวงพ่อสายลองเอาว่านไปใส่ปาก
ให้ผมไปฟันดู
ปลาแล้วก็บอกว่าให้ท่านทายกนี่ลองฟันดู
ฟันไม่ขาดหรอก
เอามีดฟันเลย
เอามีตัวใหญ่ๆเลยตุบตุบไม่ขาด
อ๋อเพิ่นอยู่ที่วัดนี่เลยบ่ครับหรืออยู่ไหนครับ
ฟัน
อ๋อเพิ่นเอาว่านใส่ปากปลาแล้วก็เอามีดนี่ฟัน
ฟัน
ให้ท่านทายกฟัน เพิ่นว่าลองดูบ่
ลองดู
อ๋อ
ไม่ขาดหรอก เอา มีดซ้ำๆนี่เอาตีไปเลยไอ้ตัวใหญ่ๆซ้ำนี่
อ๋อ
เอาเลย ไม่ขาด
ทุบด้วยก็ไม่เข้า ฟันไม่เข้าเลยบ่ครับ
ไม่ขันตี <laughs> เอามีดเล่มๆมายังได้คมเอาเลย
เฉือนก็ไม่เข้า
ไม่เข้า
เฉือนปลา
เวลาหยุดฟันแล้วว่าจะเอาไอ้ตัวนั้นอยู่ปากปลาในหาไม่เจอว่า <laughs> จะเอาไว้
อ๋อเอาออกมันหายไปแล้ว
<laughs> แล้วกูอยู่ไหนวะ
เออ
ไม่รู้ แค่นี้ละนี่ ซ้ำนี่แหละ
อ๋อเท่ากับไม้เล็กๆนี่
สมัยเล็กๆซ้ำนี่แหละ
ไม้เล็กๆนี่นะ
ครับ
เอาใส่ปากปลา
ใส่ปากปลา
อ๋อ
เวลาผมมาสิหาปากฟันไม่เข้าแล้วมาสิเอาใส่กระเป๋าไว้นะหาไม่เจอเลย
อ๋อ เอ้ยท่านทายกแล้วท่านทายกเพิ่นเคยทำขุนแผนองค์ใหญ่ๆใช่ไหม
ไม่เคยทำแล้วปูนเคยทำแล้วเพราะตัวใหญ่ๆไม่เคยทำแล้ว
พระนะทำพระเออนี่พระนี่นี่นี่
พระน้อยๆนั่นแหละ ที่ได้
นี่เคยทำอยู่ไหม
ไม่เคยทำตัวนี้ตัวใหญ่ๆซ้ำ ทำก็ทำเท่าใด
ทำอยู่นานแล้วนะทำนานแล้ว
อายุเท่าใดแต่เยอะ ไม่เยอะแล้ว
ทำนานแล้วเออ
ทำนานแต่ไม่เยอะ
อ๋อทำไม่เยอะ
เวลาเขาส่งมาพอติบางอย่างก็30หรือ40เท่านั้นแหละเขาไม่เยอะนะ
เพิ่นเสกพระจนเคลื่อนที่ได้บ่ครับ
เคลื่อนเขาก็รู้จับเขารู้นั่น
อะไรนะครับ
พระปะ พระในดีบดีเขารู้หมดเลย
หลวงพ่อสายนี่บ่ครับอ๋อแล้วถ่ายรูปไม่ติดบ่ท่านทายก
ติด
มีไหม
คอก็ติดอยู่
ถ้าคนไม่ขอนี่ไม่ติดบ่
ติด
ติดอยู่
ครับ
อ๋อคือผมได้ยินพระเพิ่นบอกนะว่า บางคนก็ถ่ายก็ไม่ติด
บางคนก็มาติดแต่เขาก็ติด
อ๋อแต่ถ้าไม่ได้ขอนี่ก็ไม่ได้
ครับ
จริงๆบ่ท่านทายกเคยเห็นบ่
ก็เห็นแต่เวลา เขาให้อยากให้ติดนี่อยากดีแล้วเขามีความสุขเขา ไปเรียกเขาไปขอเขานะมันดีกว่าเวลาหลักทายนี่ก็ทายได้นะมันแต่มันคือว่าแล้วเนาะ <laughs> เขาคิดแบบนั้นนะหลวงปู่คือว่า
อ๋อ
จากงานผมโอ้อยู่จนทุกวันในคือหุงข้าวหุงน้ำในทุกวันก็อยู่ประจำอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
เขาเรียกทำให้ไปก็ต้องเรียกไป
อืม
นั่นเทคการนั่นทำอันนี้นั่นเขาก็เรียกไปประจำ
อ๋อ
แต่ก่อนพระรูปแบบแต่ก่อนไอ้พระเตาพระนี่นะสมัยก่อนนั่นเขาหาทำซื้อแล้วเฮ้ยมันบ่มีไม่ได้เอาแต่ก่อนอยากตัวนี้เขาอยากได้แล้วไอ้ของเก่าของใหม่ก็แล้วแต่ ผมไม่เคยคอยเนี่ยนั้นนะหลวงปู่แล้ว
อ๋อ
ก็คอยจะเอาแต่มึง เอาทำไมอยู่กับปู่แล้วไม่ต้องเอาดอกแม่แค่นั้นแหละไม่ให้
อ๋อ
<laughs> ผมก็อยากได้อยู่
อ๋อครับ
แต่เราเขาบอกอย่างนั้นเขา ไม่ได้อยากไม่ได้เอานะ
อ๋อ
วันในหลวงปู่นะเขา โอ้เขาดีนิยมดีแล้วว่าเขาพูดนี่ ไอ้พวกพระนะเรื่องพระเนี่ยพระนั้นเขาจับก็รู้แล้ว
อ๋อ เขาว่าแล้วเขาว่า กริ่งเพิ่นนะทหารโดนยิงไม่ตายบ่ครับ
ไม่ตายหรอกนี่วันนั้นไอ้ พวกพระเต่าก็อยู่ที่ ไอ้ เนี่ยนะจันทบุรี
เออครับ
รถมันสิบล้อมันอยู่ในลุ่มนะมันโค้ง ตกหมดละมันอันนี้สาบกับคนคนเดียวนะยังอยู่เนาะ เขาว่าไอ้พระมาจากไหน ครับหลวงปู่สาย พระองค์เดียวเลยพระเต่า
อ๋อ
วันนั้นเขามาหาทำซื้อแล้ว องค์ละ30,000เขาไม่มีขาย
ป๊าด
<laughs> มันหลายคนในมอนั่นเนี่ยไปภาคใต้ใน หมู่เดียวกันในบ้านนนเขาผูกหม้อแล้วเอาไป ทหารด้วยกันพวกนั้นตายหมดยังเหลือที่ของเขาสลบ พระก็เขาลงชาวบ้านนะเขาเอาไปนะพระ
อ๋อ อยู่โรงพยาบาลเขาเอาไป
ครับ
โดนอะไรครับแกโดนอะไรโดนยิง
โดนระเบิด
โดนระเบิด
ครับ
ตายบ่ครับ
มันบ่ตายแต่เขายังอยู่ พวกนั้นตายหมดล่ะยังเหลือแต่เขาคนเดียว
อ๋อ ตาย ตายกี่คนครับ
ฮะ
ตายกี่คน
ตาย 5-6 คน
5-6 คนแต่เพิ่นรอด
รอด
เขายิงเพิ่นไหม
เขาไม่ได้ยิงเขา ระเบิดเลยใส่รถเลยแต่
อ๋อทหาร
อันนี้เขาหมกนั่นน่ะตายหมด
เพิ่นชื่ออะไรครับเพิ่นชื่ออะไรลุง
ฮะ จำชื่อไม่ได้นะบ้าน
คนบ้านเรานี่บ่ครับ
บ้านอยู่ติดบ้านสลุนบ้านอะไรบ่
อ๋อ เขามาเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟัง
เขามาวัดบ่ครับ
มาวัด
อ๋อมาเล่าให้ฟังว่ารอด อ๋อตายกัน5-6 คนแต่รอดคนเดียว
ครับ
เขาสลบ
สลบเขาข้ามมาโรงพยาบาลเขามาลูบพระองค์หนึ่งเขาก็เอาไป
อ๋อ
อยู่ในคอ
พระอะไรรู้ไหม
ไม่รู้จะพระเต่าหรือพระอะไรบ่เนี่ยหรือพระคิงบ่สงสัยคิงอ่ะ
เพิ่นว่าเป็นพระอะไรฮะ กริ่งบ่ อ๋อสงสัยจะกริ่งเนาะ
ครับ
อ๋อ
เนี่ยพวกดังเนี่ยพวกคิงเลยทุกวันพระคิงพระเต่า ดังมันเฮ็ดก่อนหมู่ตัวนั้นสมัยก่อน ผมน่ะไปเฮ็ด เด็กๆเนาะไปเล่นอยู่ในสระนะแต่ก่อน
ครับ
ไอ้เอา ไอ้นี่มันได้นะไปทำก็เฮ็ดมันบ่เล่นน้ำเล่นไปมันขาดหมดหายหมด
หาย หาย
สมัยนี้แต่ก่อนเรื่องนี้นะมันเก็บเอาไว้แล้ว
อ๋อ
เดินแต่ก่อนหลวงปู่เนี่ยเดินหาจะพวกแถวเวียนแถวอะไรทุกวันหาอันนี้อันนั้น คงเก่าคงนี่แล้วหาหมดแล้วหลวงปู่ทุกวัน
อ๋อเพิ่นไปเรียนวิชาด้วย
เรียนวิชา
อ๋อ
หาเดินเรียนตั้งแต่เรียน10 กว่าปีมันจะได้กลับไปเรื่อยๆไปใครคงดีคงแต่ก่อนนี่ พวกเขมรเนี่ยเขา บาลีเนี่ยเขาไอ้ลงเข็มนะ
อืม สัก
สักลงเข็ม เวลา เขาเครียดอะไรเขาอย่างซี่เนี่ย เขาท่าอย่างซี่มันเข้มเต็มเลยแหละ
เข็มมันจะนูนขึ้นมา
เท่าไอ้เขมรเนี่ยเขาแต่หลวงปู่จักเอาแล้วไม่เอาว่าแบบนั้นเขามีใครพวกเขมรไอ้ดีๆแบบนั้นเอาหมด เขาเรียนวิชาคม
มันเป็นยังไงนะครับ เข็มมันขึ้นมายังไง
ฮะ
เข็มมันขึ้นมายังไง
เขาลงอยู่ในตัวแล้ว เวลาบีบอย่างซี่เนี่ยปัดเนี่ยเข้มมันขึ้นเลยสาม
ขนบ่
เวลาคน ผิดกันอย่างนั้นเลยเขาจับไม่อยู่ได้
อ๋อ
เข้มเต็มเลย
อ๋อ วิชาดุวิชาดุ
แค่ดู
โอ้ท่านคงไม่เรียนเนาะพวกนี้เนาะ
ผมแบบนั้นผมไม่อยากเอาแล้วหลวงพ่อไม่สนใจแล้วอันนั้น
คงไม่สนใจหรอก อืม
เดินทุกวันนะหาคงเรียนเนี่ยนั่นโอ้แต่ก่อนเนี่ยเดินประจำหลวงปู่ว่า ภูเขาในได้เห็นยินที่เสียงดังๆเขาก็ไปเรื่อยๆไป
อ๋อ
ปันทุกวันเขาทุกวันเนี่ยเขาก็แก่กันมันเฒ่าแล้วทุกวันไม่ไปเขาเชื่อใจตั้งแต่โน้นแล้วไปเขมรก็พวกเขมรเขาก็เชื่อใจอยู่โน้น
เชื่อใจยังไงครับ
เชื่อใจแบบไปไหนแล้วเขาพวกอันนั้นพวกระเบิดพวกไอ้อันนั้นเขาก็ไม่กลัวเขาก็คิดในใจนะเขา ไม่กลัวอันแบบนั้นแล้วก็ดีแล้ว
อ๋อคนที่มีพระเพิ่น อ๋อ อ๋อถ้าหลวงปู่ให้พระนี่เขาเชื่อใจว่า
เคยเชื่อใจ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ก็อยู่กับนี่ได้ถึง12คนอยู่รวมกันก็ได้12คน
อ๋อ อะไรครับ
ครอบครองพอได้12คนก็ได้ละ
เพิ่นบอกบ่ครับ คุ้มครองได้12คน
แต่อยู่ตรงนี้12คนก็ได้เรา
แล้วทำไมทหารที่ใต้ถึงตายนั่งรถมาด้วยกัน
ไหน
ที่โดน
ไอ้พวกนั้นเนี่ยยังไม่ทันอันนี้แล้วไอ้พวกนั้นนะพระเขานะ บางอย่างนะคนหนึ่งเขาในใจดีแม่นบ่
เออ
บางอย่างคนไม่ดี
อ๋อก็ไม่คุ้มครอง
ไม่คุ้มครองได้แต่เวลาเราได้ปั๊บเราก็บูชาถ้าดีไม่ดีเราก็บูชาถือเอาไว้ที่ฐานอยู่ในองค์พระแม่นบ่
อ๋อ
บางคนเฮ้ยก็ไม่เชื่อแต่กูเถอะเฮ้ย สิ คุ้มครองได้บ่เนี่ยก็พูดแบบนี้นั่นแหละเขาแตกแยกกันนะ
อืม
ผมคิดแบบนั้นนะ
อ๋อแล้วหลวงพ่อสายนี่เพิ่นมีอภินิหารอะไรไหมครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
แต่
อภินิหารเพิ่นนะ
ผม <laughs> จำไม่ได้ครับไอ้นั่น
มันเยอะบ่ครับหรือว่ายังไง
เยอะ โอ้ยเอา หมดคืนนี้ก็หมดแล้ว
มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
มนต์กีตาเขาทุกสิ่งทุกอย่างหมดเขาทำอะไรทำเป็นหมด มนต์กีตาแบบนั้นแบบนั้นเป็นหมด
หายตัวได้บ่ครับ
นะ
เพิ่นหายตัวได้บ่
ก็อาจแบบนั้นแหละผมก็ไม่เคยนี่เขาไม่เคยพยานให้ดู
อ๋อไม่เคยทำให้ดูเคยทำแต่เสือให้ดู
ไอ้เสื้อให้ดูไอ้พวกตบอันนั้น
ตบหินหัก
แตกให้ดู
อ๋อแค่นั้น
แค่นั้น แค่นั้นแต่นั่นเขาไม่เคย ประชันชิดหน้าตาให้ดูนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
สมัยก่อนแต่เขาเฮ็ดหนังสือนี่เขาก็เฮ็ดดาวๆเอานะเขาไม่เชื่อเขาแต่ผม
ผมเห็น
สนิท
อ๋อคนข้างนอกเพิ่นจะไม่ทำให้ดู
ไม่ทำหรอก
เฉพาะคนสนิทจริงๆ
สนิทจริงๆเคยเดินไปมาตั้งแต่ผมอยู่เป็นเณรเขาเป็นพระ ไป
อ๋อ
ตลอดตั้งแต่น้อยๆเขาเลี้ยงมาจนใหญ่
อ๋อครับ
เลี้ยงมันใหญ่แล้วก็เดินไปกับเขาไปนี่ไปนั่นหุงข้าวหุงนั่นให้หลวงปู่ประจำทุกวันทุกวันนี้แหละ
อ๋อ
จนอายุ66ปีแล้ว
อ๋อ แล้วเพิ่นเสก อย่างอื่นเคยเสกให้ดูไหมครับ
เสกดูครับ
เสกเป็นยังไงเสกอะไรครับ
ไอ้พวกไอ้นี่บ่
เออ
หอย ไอ้พวกงัวควายแม่นบ่
อะไรนะ ครับงว
เดินไปอย่างที่แล้วเขาเสกให้มีอันนั้นมันขึ้นนะอะไร ควายขึ้นนะเวลาพวกเนี่ยเขาเสกให้ดูเป็นของเก่าก็ได้นะ
อะไรครับอะไร
ไอ้หอยงัวควายนะเดินไปอย่างนั้นล่ะ
เออ
เดินไปปั๊บเขา ติ๊กนิมนต์ให้แบบของเก่าก็ได้ล่ะ
ของเก่ายังไงมันตัวเล็กบ่หรือว่ายังไง
ตุ๊กได้ เนี่ยนี่มันยังมาติดห้อยเนี่ยนะแบบของเก่าเลยไม่ใช่ของใหม่เดินใหม่ๆนะ
หมายความว่ายังไงครับของเก่าผมไม่เข้าใจ
เวลา ไอ้งัวควายเดินไปอย่างที่มันบอก
งัวควายเดินไปตัวใหญ่ๆนี่เดินไปเออ
มีรอยอย่างที่มันบอก
เออรอยเท้า
มีรอยปั๊บ
เออ
นี่ใหม่นะ เวลาเขาเอาใบไม้มาทุบ
เออครับ
เขาเป่าอย่างที่แบบของเก่าเลย
มันจะเป็นหินบ่
ไม่ได้เป็นหินนะเป็นของเก่านะ
เป็นรอยเท้าเก่าบ่ครับ
รอยเท้าเก่า เขาทำให้เป็นเขาให้ทำให้ดูเลย
คือวิชาอะไรเขาเรียกเพิ่นเอาไว้ทำอะไร
วิชาเขาเป่าเวลาพวก โจรลักงัวลักควายเขาไปตามที่ห้อยงัวควายไปเวลาอะไรเขา
อ๋อตามรอยเท้า
ทำให้ของเก่าไม่ใช่ของใหม่เขาไม่ตามได้
ไม่ให้มันตามได้ อ๋อวิชา
ไอ้นี่ไม่พวกอันนี้นะควายนี่เขามันติดอยู่ในห้อยมัน
อ๋อ อ๋อวิชาไม่ให้ตามได้
เขาทำได้เขาทำให้ดูนั่น
อ๋อ อู้ทำได้หมดแสดงว่าเพิ่นทำได้หมด
ทำในมนดูเขาเสกเขาลองดูว่าเขา
ลองวิชา
วิชาดีหรือไม่ดี
อ๋อแต่มันไม่ดีที่เนาะแบบนี้เนาะ
ฮะ
มันไม่ดีที่วิชาแบบนี้
แต่เขาลองดูเขาเห็นอยู่ในตำราเขาก็ต้องเรียนเขาทำดูลองดู
อ๋อเพิ่นได้ตำรามา
<laughs> ตำราเขมรนะ
อ๋อ ได้มาจากอาจารย์เพิ่น
ฮะ
ได้มาจากอาจารย์เพิ่น
อยู่ที่นู่นไก พนมเปญ
อ๋อ
เขาเรียนวิชาอาคมมาเนี่ยนั่นแบบนี้แบบนั้นเขาเรียน
เพิ่นเรียนจากหลวงปู่สวงด้วยบ่ครับ
เขาไม่ได้เรียนเรียนทางอื่นโน่นทางโน่น
อ๋อเรียนจากทางอื่นเนาะ ไม่ได้เรียนจากหลวงปู่สวงอ๋อ
เขาทำให้เป็นทุกอย่างเลยหลวงปู่นะเขาทำอะไรเขารู้หมดเขาถ้า นิมนต์ไอ้พวกยาพวกอะไรทุกเพียงงูอะไร ได้หมดเป่าหมด
โดนกัดโดนอะไรนี่เป่าได้หมด
เวลาพวกไอ้มาวอกเนี่ยกัดแต่ก่อนเนี่ยเขาไปเพจมัน90 ศพโอ้90 เข็มแม่นบอก
เออเออ
หลวงปู่นี่ไม่ต้องเนี่ยหลวงปู่เป่าเองไม่ต้องไปหรอก
ไม่ต้องไปฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยาหรอก
อ๋อ
เอาทองดิบมาใส่เลยมันเป่าให้
ทองดิบอะไรครับ
ทองดิบไอ้แบบถ้า ไอ้ทองเขาเป็นก้อนนะไม่ใช่ทองเขาทำเป็นใหญ่แล้วนะ เขาเรียกว่าทองดิบ
อ๋ออ๋อทองดิบ มาเสก อ๋อ
เขาทำเป็นหมดแล้ว